ตอนนี้มาแก้ดาวเทียมจำลองให้มีน้ำหนัก เพราะว่ามันยังไม่มีน้ำหนักป๊าป๊ากำลังทำฐานน้ำหนักเหรอ
ทำให้มันหนักๆไง
เอาให้มันหนักๆเอามาประกบ
เขาบอกว่าอยากให้มันหนักๆเราก็ต้องทำให้มันหนักๆ
เออ หนักพอยัง <laughs> หนักพอยังอ่ะ
โอเคต้อง ต้องต้องออกไปต้องออกหรือว่ามันจะไม่มัดไม่ได้ ใช่ไหมครับคุณตอง เราไม่สนใจใช่ไหม
เอาพี่เอ็มไปแล้วพี่เอ็มไปแล้วไปดูกันไปดูกัน อ้าวของพี่เอ็มหนักไป พี่เอ็มหนักไป
เรียนหนักเกินไปเหรอ
เออมันไม่ลอย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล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 ย <laughs> เอาช้างเร็วเพิ่มน้ำหนัก ลอยเปล่าลอยเปล่าขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอ้ยเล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 ย <laughs> มันเลยอ่ะ มันต้องอยู่ในระหว่างขีดสีแดงสองอันนี้ ไปปรับปรุงใหม่ดาวเทียมจำลอง <laughs>